มาแล้วค่ะ อาหารของน้องปลาบอลลูน เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหกหมดก่อนอึ๊บค่อยๆนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเด็กๆมาแล้ว นี่ไง พร้อมมาก <laughs> ตึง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  ทั้งบ่อมีปลาเท่านี้แหละค่ะทุกคน น้องมันรวมอยู่ในมือเองอะ สบายใจ แต่โดนยุงกัดนะบอกเลย ให้อาหารปลาแบบนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือยุงค่ะ ยุงมันจะมากัดแขนกัดขากัดนู่นนี่นั่นเรานะคะ เพราะว่าเราต้องนิ่งๆเนาะให้อาหารน้องเนาะ แต่เห็นน้องกินแซ่บแบบนี้เราก็ดีใจ แต่มีปลาปลาบางตัวที่น้องท้องอ้วนๆอ่ะ ทุกคนว่าน้องจะท้องไหม จริงๆนะคือแบบถ้าน้องท้องอิงก็ไม่รู้ดูไม่เป็นด้วยว่าถ้าปลาท้องมันจะเป็นยังไงนะคะ อืม เหมือนจะไม่ใช่บอลลูนทุกตัวปะเหมือนปลาตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย สีส้มๆตัวเนี้ยเหมือนน้องจะเป็นปลาสอดเลยอะเพราะตัวน้องแบบเป็นยาวๆ แต่เจ้าของคนที่มาขายอะเขาก็บอกว่าเป็นปลาบอลลูนนะคะ ก็เลยโอเคบอลลูนตามเขา อยากจะบอกว่าบ่อเนี่ยอิงเลี้ยงกุ้งแคไว้อยู่นะ ดูทุกคนกุ้งแคของอิงเห็นไหม ท้องน้องเป็นขาวๆไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่านะคะ ลำตัวตรงกลางของน้องอะ นี่ไงนี่ไงตัวนึง เห็นไหม เออ ช่างเถอะ แต่อยากจะบอกว่าน้องเหลือเยอะๆ เอ้าดูปลาตัวนี้อาหารติดฟัน อาหารมีเยอะมากๆ กินให้จุใจไปเลยคือวันนี้ว่างนะคะ <laughs> ก็เลยได้มาให้อาหารน้องแบบนี้ ทุกคนเห็นปลาตัวสีดำที่อ้วนๆสองตัวนี้ไหม เนี่ยเนี่ย น้องจะเป็นตัวเมียไหมคะ ที่น้องท้องอ้วนๆแบบเนี้ย เป็นไปได้ไหมอ่ะ แล้วก็มีปลาสีส้มตัวหนึ่งที่น้องท้องอ้วนมาก สังเกตดูนะคะ อิงว่าน้องอาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะ เนี่ยเนี่ย เออ แต่สีขาวยังไม่เห็นท้องโตสักตัวเลยอะ ไม่รู้ว่าจะท้องกับเขาไหมหรือเป็นตัวผู้หมดก็ไม่รู้ ดูไม่เป็น แต่มีท้องอ้วนๆอยู่สามตัวสังเกตไหมคะ สีดำสองตัว สีส้มหนึ่งตัวที่ท้องแบบบวมมาก น้องอาจจะท้องก็ได้นะทุกคน ยังอาจจะมีเบบีก็ได้ ใช่ไหม จะให้เบบีเราหรือเปล่า อารมณ์แบบมาให้นั่งให้อาหารปลาตอนฝนรินๆ คือตอนนี้ฝนรินมากขณะนี้เวลาประมาณแปดโมง บรรยากาศกำลังแบบน่านอนในวันหยุดกำลังน่านอนเลย แต่ก็นะ คนเลี้ยงปลาก็แบบนี้แหละค่ะ